สวัสดีจ้าทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมจ้ะเนี่ยเนี่ย กล้วยหอมจ้ะ กล้วยหอมที่ว่า ป้าได้ปลูกเอาไว้นะที่ว่า เนี่ยออกเครือแล้วจ้ะทุกคนค่ะ เนี่ยออกเครือแล้วจ้ากล้วยหอม เริ่มจะ เริ่มจะเก็บกินได้แล้วนะพูดถึงว่า เนี่ยจ้า ใส่ผสมผสาน ผสมผสานไป ทุกอย่างเลยจ้าทุกคน <laughs> ที่ นี่ฝรั่ง นี่เป็นฝรั่งกิมจู ป้าตัดแต่งกิ่งจน เนี่ยเนี่ยเป็นใบเนี่ย เศษผสมผสานจ้ะทุกคน นี่กล้วยหอมจ้ะ กล้วยหอมกล้วยหอม ต้นกล้วยหอมตรงนี้ก็จะเป็นทุเรียนจ้ะทุกคน ทุเรียนอันนี้ยังต้นเล็กอยู่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็จะปลูกแบบผสมผสานกันไปจ้ะ เป็นเกษตรผสมผสาน เนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยจ้ะ